สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมาดู moment น่ารักน่ารักของพี่พร้อมกับน้องโฟร์ทกันค่ะจะมี moment อะไรบ้างไปดูด้วยกันเลยค่ะ ทุกคนยังจำ moment นี้ได้หรือเปล่าคะเป็น moment ที่น่ารักมากๆของพี่พร้อมกับน้องโฟร์ทจากซีรีส์แฟนผมเป็นประธานนักเรียน มาต่อกันที่ moment นี้เลยค่ะหลังจากที่พักเบรกจากการถ่ายรายการสคูลแรนเจอร์พี่พร้อมกับน้องโฟร์ทก็มาถ่าย story ลงอินสตาแกรมด้วยกัน ต่อให้น้องโฟร์ทจะโตแค่ไหนน้องโฟร์ทก็ยังคงเป็นเด็กน้อยที่ชอบเอาแก้มของตัวเองไปแนบกับแก้มของพี่พร้อมแล้วก็จุ๊บแก้มของพี่พร้อมเหมือนเดิมเลยอ่ะ มาดู moment ต่อไปเลยค่ะน้องโฟร์ทจุ๊บแก้มพี่พร้อมแล้วพี่พร้อมก็พูดว่าตามแคปชั่นเลยค่ะอยากให้พี่พร้อมมีคู่ในซีรีส์จังทุกคนล่ะอยากให้พี่พร้อมเล่นซีรีส์คู่กันกับใครคะ และ moment สุดท้ายเป็น moment ล่าสุดวันนี้พี่พร้อมกับน้องโฟร์ทไปทำงานด้วยกันครับฝากทุกคนเอ็นดูพี่พร้อมกันด้วยนะคะนี่คืออินสตาแกรมของพี่พร้อมค่ะ